และนี่คนที่ทำเวลาได้เร็วที่สุดครับคือที่นั่ง 5.553 ก็คือส้มสถานครับธนวัฒน์วันนารักษ์นะครับ เรียบร้อยกันไปครับตกลงไปสำหรับการแข่งขันของปิกอัพ สำหรับการจอดที่สำคัญไปไหนนะครับขออนุญาตแจ้งก่อนอีซูซุครับดีแม็กงองูนอนหนู 4588 ชลบุรีเลื่อนรถด่วนนะครับงองูนอนหนู 4588 ชลบุรีอีซูซุดีแม็กเลื่อนรถโดยด่วนครับขอบคุณครับ
ครับ ท่านผู้ชมที่เข้ามานะก็เช็คจุดจอดรถดีนะครับอย่าให้ไปขวางคนอื่นหรือว่าที่การขวางทางจราจรนะครับแค่จะจอดริมทางแล้วมี ด้านข้างรถหรือว่าเกยอะไรมาหน่อยบน ทางบนถนนเนี่ยก็จะไปกีดขวางการทำงานนะครับ
ครับผม
เช็คดีๆเช็คดีๆจะได้ไม่ต้องเสียเวลากลับไปเลื่อนรถอีกนะครับ
คือชมหน้าของผู้ชนะครับอันดับ 1 2 และก็ 3 นะครับที่รอการสัมภาษณ์จากคุณวูดดี้ครับที่บริเวณด้านหน้าของเวทีซึ่งเดี๋ยวพวกเขาต้องรอการรับรางวัลต่อเลยนะครับอย่ารีบหนีไปไหนนะครับ เดี๋ยวเวลาเรียกไม่มานี่เราจะไม่รอในการมอบนะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวมอบเสร็จเลยในรุ่นที่จะ